ปิดตำนานนักเขียนชื่อดังนามอุโฆษครับพนมเทียนนะ
อืม ครับ
ก็มีรายงานนะครับบอกว่าคุณฉัตรชัยวิเศษสุวรรณภูมิฮะนักเขียนเจ้าของนามปากกาพนมเทียนนะก็เป็นนักเขียนชื่อดังศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี สี่สิบ นะครับเสียชีวิตลงแล้วครับเมื่อเช้าวานนี้นะครับที่โรงพยาบาลรามคำแหงฮะอายุรวม แปดสิบเก้า ปีนะครับญาติก็บอกว่ารักษาตัวล่าสุดเมื่อช่วงสงกรานต์นะครับแล้วก็มีอาการตัวเหลืองรับประทานอาหารน้อยครับแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลสุดท้ายก็จากไปอย่างสงบฮะด้วยโรคมะเร็งตับฮะก็จะมีพิธี
ครับ
ที่ศาลาแปดวัดท่าทองฮะนี่นะครับ
อืม
คุณพนมเทียนนะฮะต้องบอกว่าเป็นนักเขียนที่ถือว่าเป็นเสาหลักของวงการวรรณกรรมของเมืองไทยอีกคนหนึ่งนะฮะ
ครับ
คุณพนมเทียนเนี่ยนะฮะ ชื่อว่าคุณจักรชัยเนี่ยเป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบเขียน
อืม อืม
นิยาย
ครับ
เล็บคุดใช่ไหมเล็บคุดนะตั้งแต่เรียนมัธยมอะฮะ
อืม โอ้
เก่งมากฮะเออมีคนคือเป็นคนที่รอบรู้มากฮะแล้วที่เป็นผลงานที่เป็นระดับ
อืม
masterpiece นะก็คือเรื่องเพชรพระอุมา
โอ้ ดัง
คุณคุณเติ้ลเคยอ่านไหมรู้เรื่องไหมเป็นไง
ดัง พอ พอเข้าใจว่าตัวละครคนไหนชื่อไหน แต่ว่ายังไม่ได้อ่านอะไรเยอะขนาดนั้น
เอ่อ เอ่อพระเอกใช่ไหมพระเอกชื่ออะไร
อ่า รพินทร์ไพรวัลย์
รพินทร์ไพวันโอ้โหเป็นคนที่เก่งมาก
ใช่ อ่า
นะแล้วก็เนื้อเรื่องก็ประมาณว่าจะไปหาเพชรของพระอุมานะแล้วก็ต้องผ่านป่าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการผจญภัยเจอสัตว์ต้องฆ่าสัตว์อะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ ครับ อ่า
นะแล้วก็การใช้ปืน เป็นเอกุมากเราก็นึกว่าท่านเนี่ยเขียนแต่เรื่องแนวนี้อ่าผจญภัยอะไรต่างๆแต่ไม่ใช่นะฮะ
อืม ครับ
แนวดราม่าแนว
อืม
อ่าแนวแห่งความรักที่เอามาสร้างเป็นละครโทรทัศน์ที่เราเคยดูตอนเด็กๆเนี่ย
ครับ อ่า
ท่านก็เขียนนะฮะ
อืม
ละอองดาว
ครับ
สกาวเดือน แววมายุราพวกนี้ฮะ
อืม อ่า
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
อ๋อ
คือเป็นบุคคลที่มีความรอบรู้มากนะฮะเป็นคนที่เก่งมากนะครับ
อืม
จุฬาตีคูณนี่ นี่จุฬาตีคูณนี่เอามาทำเป็น
อ่า ภาพยนตร์
ภาพยนตร์ด้วยแล้วก็ละครละครวิทยุด้วยนะครับนี่ฮะเยอะไปหมดนะฮะ
อ๋อ ครับ
มีการเขียน ไว้อะไรนะครับนี่ฮะของ ของคุณทมยันตี
ครับ
นะครับนี่ฮะ คุณทมยันตีก็คือ คุณหญิง เดี๋ยวนะคุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์นะครับก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าใจหายมากที่รู้ว่าเพื่อนสิเพื่อนสนิทเนี่ยเพื่อนรักเนี่ยจากไปนะครับ
ครับ
คุณทมยันตีเขียนไว้อย่างนี้นะครับบอกว่าแด่เพื่อน ชื่ออีทเหมือนกันเป็นนักเขียนเหมือนกันประสบความสำเร็จบนถนนหนังสือเหมือนกัน เป็นเพื่อนรักกันทำไมจะมา จากไป ง่ายๆ ทำไมจะมาหนีไปง่ายๆ
อืม ครับ
นะฮะไปรอบนสวรรค์ชั้นวรรณศิลป์ก่อนนะจะไม่ร้องไห้ เพราะอีกไม่นานจะได้พบกัน
อืม
นี่ฮะลงชื่ออีทยี่สิบเอ็ดเมษายนครับคุณทมยันตีฮะ
ครับ ครับ
โอ้โห นี่ ก็ถือว่าวงการวรรณกรรมของไทยนะได้สูญเสียบุคคลสำคัญไป
ครับ
นะครับคนหนึ่งนะครับอ้าว